ดีครับผม
ราชเดชนะวันนี้เราเจอกับโปเยนะ
ใช่ครับ
ไม่เคยปะทะกันวันนี้ร้อยเท่าไหร่
122
มาว่าเช้าเกินไปเท่าไหร่
ปอนด์
ตอนนี้เรียบร้อยแล้วก็ไปซ้อมอยู่เทียนมวยไทยเหมือนเดิม ตอนนี้เราชกมวยมาทั้งหมดเท่าไหร่ได้
ก็100กว่าแล้ว
ร้อยกว่านะเราซ้อมมากี่วันรอบนี้
ก็ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
เราเป็นไงฝีมือ
ก็ฝีมือครับ
หรือ ฝีมือเขาก็น่าจะ
ก็บู๊หมัดมีหมัด
เราว่าเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
ผมยาวกว่าร้อยหน่อยหน่อย
ได้ลอยหน่อยนะเราสูงเท่าไหร่
170ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
เจ็ดเอ้ยหก หกสิบห้าเก้า60
ล่าสุดเราไปแพ้ใครมา ปีใหม่ไหม
ใช่ครับ
ที่ไหนที่
สุราษฎร์
สุราษฎร์และก่อนนั้นอีกไฟต์หนึ่งอะ
ก็ไปยุไปแบบยุติการติ่งครับ
แพ้ โชว์ อ๋อ
กับวุฒิกรครับ
วันนี้ก่อนนะอ๋อไม่มีการตัดสินที่ไหนที่ต่างจังหวัดไหม
ใช่ครับ บุรีรัมย์บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ เราชกล่าสุดร้อยเท่าไหร่
ล่าสุด123
วันนี้ร้อย
22
ก็หล่นลงมาหน่อยนะ
ใช่
คงกิโลได้
ก็สี่สามสี่โล
ก็ประมาณนี้นะเอาเราคนจังหวัด
อุตรดิตถ์ครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้
ก็ฝากเชียร์ฝากใจเย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
ขอโชคดีครับไปใช่โปเยนะครับวันนี้เราเจอกับราชเดช
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
122ครับ
เป็นไงมาว่าเช้า
ก็เกินอยู่จุดสองครับ
เราก็ซ้อมอยู่กับ พี่แอดนะ
ครับ
หรือว่าไปซ้อมทหารเอง
ซ้อมค่ายสันใต้ครับ
ออกสันใต้นะ
ที่เดิมที่เดิมครับ
กี่วันเรามาซ้อมแล้ว
เป็นเดือนครับเดือนเดือนสองเดือน
เราชกมวยมาตอนนี้รวมๆเราไงบู๊หรือว่าฝีมือหรือว่ายังไง
100ครับ ฝีมือครับ
ไอ้ราชเดชนี่ก็ฝีมือเหมือนกันนะเราเมื่อเช้าถ่ายรูปใครยาวกว่า
เขาครับ
เขายาวไวเหรอเราสูงเท่าไหร่
สูง67ครับ
น้ำหนักปล่อยๆครับ
63ครับ
ปีนี้เราอายุ
26ครับ
2-3 ไฟต์ล่าสุดเราชนะกี่ไฟต์
ชนะสองครับ
ล่าสุดชนะใคร
ชนะสิงห์ดำครับ
ที่นี่ไหมวันนั้นชนะน็อกได้นานได้นับ
คะแนนครับได้นับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
22ครับ
วันนี้ก็
22
คุมกิโลได้
คุมประมาณ5 โลครับ
ก่อนนิดหน่อยอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะคู่เอกวันนี้
ฝากพี่น้องเชียงใหม่ครับเต็มที่ครับวันนี้
ขอโชคดีครับผมไป